บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ
พบกับการกินข้าวชามนี้อร่อยไม่รู้ลืม ไปดูการเข้าแถวที่ไม่เป็นสุข พบกับหนูนอนกับการร้องขอแยกนอน ไปดูนักแข่งไหล่หลุดกับวิธีแก้ง่ายๆ เรื่องนี้พบกับนาทีชีวิตช่วยนักท่องเที่ยวกลางทะเล ไปดูคนข้างบ้านข้ามรั้วมาอาละวาด พบกับการย้ายของที่ประหยัดแรงสุดๆ ไปดูร่มแนวใหม่กางได้แต่กันไม่ได้ พบกับมิติใหม่ของการเตะฟุตบอล ไปดูหนุ่มซ่ามาดเข้มท้าทายตำรวจ พบกับการโดนแอบมองจากข้างห้อง ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย All New Yaris Cross Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ
เรื่องนี้ไปดูเมียไม่อยู่ผัวร่าเริงร่าเริงขนาดไหนไปดู
สวัสดีครับกับผมพันตำรวจตรีจำเนียรพุทธังเคงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสนนะครับ ผู้ชายนะครับพาเมียน้อยมาทานข้าวที่บ้านนะครับ
นายคนนี้ครับแหมแกใจถึงมากเลยภรรยาไปต่างจังหวัด